มวยชาติปัดไปใส่สันนี่เนี่ย
ทางเนี่ย
จังซี่แล้วเนาะคนเฮา
ดูบ่ด่าเขา
เว้ากันพอแห้งแล้วว่าสิไปตัดผักขา จังไดจังเป็นจังซี่ล่ะ เอา แม่
ไม่หยัง
ป้า ดคนจังซี่ล่ะมันต้มกันจังซี่ล่ะต้มจ้อๆพี่น้องต้มจ้อๆเนี่ยนัดกันมื้อวานนี่แม่นัดกันมื้อวานว่าสิไปตัดผักขาพะนะพี่น้องตื่นขึ้นมามิดซีรี จนมาให้ผู้นำมาหาพี่บ้านน้องตาเตาพี่น้องเอ้ยมานำมาหุงปอกๆอยู่ ปัดเอา <laughs> แม่มึงไหนพวก
ไม่หยัง
แม่ พระมาแต่ใส่มาปักกดอยู่นี่เนี่ย
โอ้ย ไอ้ไงสุริยาเราออกมานั่งภาวนา
ฮะ พระใหญ่เนี่ย
เออเรานอนอยู่หน้าเราเล่น เอากดมากลางนางภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ
<laughs> เฮ้
เลยมาปักไป
สัมพ่อละแม่ ผู้แม่เพิ่นน่ะเขียวมาตั้งแต่เช้าปานนั่นน่ะนะ ว่าสิพานางไปตัดผักขาละว่าติแม่
เอาเขาโทรไปวานคนงานมาหกคน หกคนในบ้านมาบัดนี้ก็เจ็ดอีขอดแปดอีนัดเก้าบักยัน10บักหมี11บักยุ่ม มันหลายคนเนาะก็เลยว่าเอายังกินมาส่งให้เด้อแม่พะนะเพิ่นกินข้าวน้ำเฮา
อืม อืม
เขาก็เลยเอาขนมเส้นมาเด้นี่
จังหวะ
ขนมปิดนั่นเส้นเก็บกินสายสูตร ขนมเส้นแซ่บเขาก็เลยเอามาส่งเขานั่นแหม่มันมาแต่เช้าแหม่
กันนั่นล่ะ กะส่งนั่น
ตัวมากับผู้ใดนี่
นั่งก็มากับไอ้เบลนั่นแหล้ว
เอามากับบักเบล
จ้า
เขามากับเด็กชาติด้วยย่าโทรไป
จังซี่แหล้วบ่นัดกัน
วานให้มาเฮ็ดแนวกินนั่นเลี้ยงคนงานในเรื่องแม่พะนะ
ถามหาคักเถอะเด้อเนี่ยแม่
ส่วนสิถามูโตนอนตื่นสวยจังสิตายไปสิไปถาเอาอยู่หั่น
โอ้ยถ้าค่ะหาทะเดหาเอ้าแม่ว่าใครตัวบ่ไปสวนพุ่นอ่ะ ไปสวนนั่นตัดผักขา
โอ้ มื้อรุ่นจังตัด <coughs> เฮาสิเฮ็ดบุญหน้าวันที่31
ติ โอ้เสียบุญนะวันที่ 31
อาสิลงวานเขาก็เฮ็ดบุญหน้าสักก่อนบัดนี้น้ำหามันนี่ปั่นเบิ่งดู เขาผักทับเป็นดินเป็นทรายมันตกอยู่บ้าน
จังหวะ มันสิว่านได้บ่ล่ะแม่
ก็สิได้สูบออกกันแล้วนั่น
ปื๊ด
เบิ่งไปหยังนั่นน้ำ เพียงเครื่องแข็งนี่แต่ละไห้นั่น <coughs> มันตกมามื้อวานนี่พะนะเบิ่งแน่
เนี่ย ป๊าด
ตกมามื้อวานนี่
ตกคักตกแน่
พองสิมาอบรมเด็กน้อยใส่กัน
อบรมซุ่มใดเนี่ย
เอาอีกอดกับอีนัด
เขาว่าได้ถือกันติ
มันบ่ทันถือกันเลยสิมาอบรมมันใส่กันก็เลยมาแตะเช้าเด้เด้
เอา ท่านได้อบไปล่ะ
ว่าท่านอบแล้วพุ่นมาลงไปเฮ็ดเวียกพุ่นเฮาก็แล้วบักมุงมาย่ำถาเขา
โอ้ซ้ำมามั่วอย่ามานั่งไป
ไอเบลไปใส่สันนึง
ไอ้เบลไปเอาอีวิว
โอ้ไปหาพี่เบาอยู่
ไปหาพี่เบาวิวพุ่นแล้ว
มันก็เฮ็ดกับเขาออกมาอยู่ ก็เลยว่าสิย่ำบักมุงถามัน
จ้า สมาแต่ว่าตอนแรกนั่งกับว่าคือมันเล่าไปสวนพุ่นก่อนหมู่เฮาเราตื่นแต่เช้าอะนะป้าผู้พาแม่ไปใครตัวใครอยู่บ่ไป
สวนนั่นพ่อเราไปตัวเราเนี่ยไปตาม
โอ้
สวนนั่นยวน <coughs> หลังโรงแหอวน โรงหมูน่ะ ข้างหลังศาลปกครองพ่อเราไป
ก็เลยว่าคือแม่นแม่ไปพุ่นแท้แน่นอนแน่ก็คิดว่าสิจ้างคนอยู่เนาะ หังบ่คิดว่าสิมาก่อนกัน
เมื่อวานเขาตั๋วเฮาเขาบ่มา
เออ
เอาขนมเส้นมาตั้งหลายคนงานบ่มาเขาไปเฮ็ดอันเล่าชนะแหม
โอ
เขาไป้กดเงินเล่าชนะเขาไปเฮ็ดบางคนมันบ่ผ่าน
จ้า
เขาก็เลยไปเดินเลี้ยงของเขาอีกเขาเลยบ่มา
เออ
เขาก็มามื้อนี้
ก็เลยได้มาก่อนแต่เช้าแต่มาก่อนนั่ง
ก็เลยมาไอ้ย่าบอกให้มา
เออ
มาแตาเช้าเอาเนี่ยมาสู่เขาเจ้ากินนะก็เลยมาเลยบ่ได้เอิ้นใส่ตู
เออ จังว่า
ส่วนสินำหาเอิ้นเนาะซุมื้อนี้บ่ทันกินดอกขนอนตื่นสวย
จังว่านางว่าซี่แล้วบ่ทันดอกผู้ไปพาแม่ไปบ้านไผ่เลยน้องตับเต่าพุ่น
เอาย่ำบักหุ่งซอยเนี่ยน่ะ
ก็เลย
ย่ำคนละหน่วย
มาหั่นตัว
สิตำให้คนงานกิน
มาพัด ตื่นไว้ล่ะเนาะโคตรเฮ็ดปึงเบิ่งอยู่ แล้วมักมานะ จังว่าจะว่าสิสร้างไว้เฮ็ดหยังเฮียน10 ล้าน20 ล้าน
โอ้ย
จังได๋จะมานั่นให้ขาด
นอนมาแต่น้อยจนหลังปีเลยล่ะนอนเฮียน
<laughs>
<laughs> สิไปนอนอยู่ยังกระดอกกระเดีย
เออก็เลยมาส่งมาถา
คันเฒ่าปานนี้แล้วมันนอนบ่หลับดอก
อืม
มันห่วงลูกห่วงหลาน
อืม
เฮ็ดไว้ถ้าเขา
อืม
ตายไปเอาไปนำบ่ได้ดอกมันยังต้องเฮ็ดไว้
อืม อย่าสว่างสั่นเอาไปนำบ่ได้
สอนลูกสอนหลานตัว
เอาไปนำบ่ได้จังไดยากคือสิตายในยามตายไป
ยากแบบใด
ป๊าดสารพัดอย่างตัว
ยากสร้างหัวปอดมันแล้วซุ่มยัง
<laughs> บ่ยากจังได๋สิได้อีหยังให้เพิ่นกินล่ะ
ผู้ตายมันบ่ยากไหม
สิได้อีหยังให้เพิ่นกินล่ะพะนะแม่ บัดนี้เราเฮ็ดประกันไว้บ่บัดว่าเด้ บัดผู้เพิ่นมีแนวจักหน่อยเพิ่นก็สิว่าใครอยู่ดอกเนาะแม่นเพิ่นบ่มีแนวบ่นั่นเพิ่นก็บ่เอิดดอกเงินค้ำกำแก้ว
มีเงินประกันละติ
จ้าถามหาเงินประกันเลยเด้
ประกันไว้หลายๆเขาผันขาตายเด้
แต่ว่าคัน
ผู้ลังคนการลูกขาตายเอาเงินประกันผู้ลังคนกับผัวขาตายเอาเงินประกันสะเดซุมือนี่
คันบ่มีเงินประกันผัดบ่คนบ่ค่อยอยากมันไปโฮมปานใดเด้
ฮะ
เพิ่นย้านบ่ได้ใส่ถุง
เอาหยังใส่ถุง
มันเป็นจั่งซั้นอยู่เด้ซุมื้อ เอาแนวกินนั่นแหล้ว
โอ้ย
มันเป็นจั่งซั้นแน่อยู่เด้แม่
ซุมือนี่โควิดเขาว่าเอาเนี่ยกินดอก ตั้งแต่งัวเขาก็ว่ามันกินยากเลยนี่
อัน ติ
ย่านมันเป็นโรค
คือเห็นตอนนั้นซ้ำบ่บุบ่คือเห็นตอนนั้นซ้ำดอก
เขาเจ้าว่าเนี่ยงัวจังสิกะกินบ่ทันได้เลยเนี่ยมันเป็นโรคเป็นตุ่มเป็นตออยู่
อืม อืม
พู้นแล้วโรคอันนี้เศร้าพู้นแล้วมันจังสิเข้าปกติ
บาดนี้ว่าติอืม
ทุกอย่าง งัวกะจักมันเป็นโควิดนี่มันเป็นหยังล่ะมันยังเป็นตุ่ม
อืม
เห็นตาเขาเจ้าลงข่าวลงข่าวอยู่นั่นเป็นตะเลโตนซุ่มเลี้ยงงัวอยู่เด้
อืม จังว่า
คือน้ำลูกน้ำหลานซุ่มเข้าเจ้าเลี้ยงงัวน่ะนะมันสมามีสู่แนวเกิดขึ้นแท้
นั่นแหละ ลูกสมัยใหม่
นั่นล่ะ สมัยกับสมัยโพดดอกเขาก็เคยเห็นนี่ล่ะงัวเป็นตุ่มทอโปรตีนโปรมือ
เฮาสิบ่กล้ากินเนาะ
เอ้ย ผู้เข้าเจ้าเลี้ยงมันเบิดเงินหลายเลยเด้ผู้เลี้ยง เลี้ยตูนผู้เลี้ยงแล้วอุกอังน้ำเข้าเจ้าอยู่ได้คืดน้ำเพิ่น ว่าอยากให้พี่น้องเพิ่นลำบากจักคนไผก็ได้
หังได้เลี้ยงแต่ว่าคนเลี้ยงอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะมันเป็นตาเลี้ยตนอยู่
ว่าตาแยกคอกพะนะ กรมปศุสัตว์เขาว่าแยกคอก
แต่ว่าสิแยกไปไสล่ะ
อย่าไว้น้ำกันตัวใดมันป่วยฝ่าเอาออก เอามันไปไว้ตะมันวางสิได้ล่ะเขาเจ้าว่า
โอ
เมื่อ้วานเขาก็ออกข่าวเมืองร้อยเอ็ดนั่นเด้ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดก็มันระบาดอยู่เดี๋ยวนี้แหม่ งัวแหม่ นั่นล่ะมันเป็นจังซั่น
เอาขึ้นมาแล้วติละ เอามันจักโมงแล้วล่ะอาทิตย์
เดี๋ยวเขาแปลยังกินอยู่ ความสิออกมา ไอ้นัดอีกอดได้ล่ะ
กำลังฝานบักฮุงอยู่ จังว่าเดี๋ยวสิตำบักฮุง สู้กินพี่น้อง พี่น้องกำลังขึ้นมาเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังจังมา เพิ่นไปเฮ็ดงานกำลังขึ้นสิมากินข้าวตอนเที่ยงแล้วล่ะจ้า <laughs> นำหาแม่กันบ่นำมาแต่เช้าก่อนนี่มานำหากันซื่อๆ
ไอ้ชาติเอ้ย ชาติ เอาขนมจีนกับน้ำยาออกมาวางไว้เอาถ้วยเอาซ้ำเอาซ้อนเอาหยังมาไว้
ให้เพิ่นกินนั่นไว้
เขากินละ
ซ้ำได้กินข้าว
อันนี้กระแบงให้เขาตำเอาก็ได้เขาตำเอาเองโลด
แมงวันหรือยุงเจาะ
เขามักจังได ฮะ
เอิ้นแม่มาเด้อครับมาเด้อ
ใส่ละมากินข้าว
มากินข้าวเด้อ
พี่น้องบ้านใดแน่เพิ่น นี่มาล่ะไผเบิ่งเพิ่นเบิ่งเฮา
อันนี้เป็นไลฟ์สด
ตำบักหุ่งอยู่หน้ามันแซ่บแท้เด้
ครับ
คันบ้านอยู่ใกล้กันก็ขี่รถมาโลดเด้อ
บ้านน้องตับเต่า
มากินข
<laughs>
บ้านน้องตับเต่า
นมเส้นก็มี
พี่น้องเพิ่นมาซอยลูกหญ้า
ขึ้นมาแล้ว
จ้า เดี๋ยวจังมากินตำบักหุ่งนำกันขนมเส้น หลายแนวกินน่ะ เพิ่นเฮาก็ย่างแหย่ๆขึ้นมานี่จ้า มาลาคอด
นั่นล่ะให้เขากินเตียงนั่นล่ะเตียงนั่น เอาสาดออกบ่สาดหมองนอนสาดปูนอนเขาบ่นั่น น้ำหลายบ่ล่ะทั้งใต้พุ่น
ไอ้คอด <laughs>
หญ้าหลายบ่ล่ะ หญ้าแนวใด โอ้
อันผักบุ้งติจ้าจ้า
พอดีล่ะ
ผักบุ้งติค่ะ
เออ
แม่
บัดแนวบ่ประสงค์จะแม่นมันหลายเนาะ
จ้า
หวัดดีจ้า
โอ
สิให้ตามเอาเองเด้อป่า
้
ป้าบ่มาจังไดลูกหลานมาซอยแม่ใหญ่นี่ลูก
มันสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอยนะ
คือต่อกันโทรหาไอ้สำรวยบ้านไปเอิ้นอีปาให้กูเนี่ยล่ะ เออ บอกอีสำรวยบอกมันมาดึงกูขึ้นจากตมจากโคนนี่ สำรวยเอ้ยอาศัยลูกอาศัยหลานทอนล่ะพะนะ มาจากคนเหล่าลาปลา
นัด นัด
เออ
โอเค
เออ
ซุ่มว่าสิมา ได้บ่ละจ้างเงินชัยชนะมื้อวาน เงินชัยชนะได้บ่
ผู้ใดแปลเงินเล่าชนะนั่นน่ะ
ถามพี่ถามน้องเนี่ยมีผู้ใดไปเอาแน่ครับ
ไปเอาเนี่ย
176 คน
กอด โคกอยู่พี่สากจังบ่ทันได้เอามา เอามาตำให้เขาเจ้าแน่ลูก ตำรถโคราชเนี่ยบักลาตำแซ่บ เอิ้นบักให้สิเครียดซะหน่อย ถ้าเก้าต้องเอิ้นที่หลาเนี่ยมันยังค่อยดีใจ
เออ จกก่อนพี่น้อง
มาโน่นนิดมาเอาสิอันย่ำมา
จกบักฮุงก่อนพี่น้อง
เอาสิย่ำต่อ
จ้า
เอานี่ออกได้นี่เอาไปให้เขาตำ
จ้า
ให้ยี่กอดตำ
ขอดเอ้ย
ตำรถโคราชให้เพิ่นกิน
ตัวรถโคราชให้เพิ่นกินรสแซ่บๆเลยลูก
เอาอัน ที่เรามุ่งมันมามันแกล้งให้อยู่ตัว บอกว่าไปเก็บเอาในหลาจัง20 30หน่วยมันเปล่าเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ
แม่ลืมแต่ลืมค่ะ
มันดังบ่ล่ะ จังหกก็สิเอาให้มาให้
โอ้ยที่ทำไม
จี ฝันบ่มี ฝันดีได้เลขบ่ล่ะ
อยากสิตำตำมาหุง
โอ้ยมันจ่อมือเลยนี่ลูก
ว่ามันหน่อยๆเด้พี่น้องจังว่า
มื้อแลงอธิษฐานเนี่ยเด้อมื้อนั้นเวียนเทียนบ่มื้อวันพระนั่น
โทษนะว่าอยู่ว่าเฮ็ดครับ
ฮะ
ว่าเฮ็ดครับ
แม่มึง ลูกน้องผิดกันเลยบ่พาเวียนเทียน คือบ่เวียนเทียนสัมหะบ่าออก สิบ่ได้เอาหมอปลามาอาบน้ำมนต์
บักเขือเทศมื้อวานบักเขือเทศอัน
หมอปลากัดออกงานดูจะได้ไปหาอาบน้ำมนต์
ที่ทางนั้นในเอามาเนี่ยเดี๋ยวล่ะ
ไล่ปอบจะได้เล่าก็เลย ไปหาบักพริกอีหยังออกมามาตำ
จ้ะ
หาบักพริกหา
เดี๋ยวบอกนั่นน่ะ
เชียงตำออกมา เอาถ้วยเอาซ้อนออกมาไป โทรหาบักเบลกันนะชาติมันมานานมาเถอะเด้อนี่
เอามันที่บอกอยู่ที่น่ากินว่าแล้ว
เอามันเคยเห็นตาโดนแล้วมันสามารถสินานแล้ว บักเบลมันก็แหงใจจืดเถอะเด้กันบ่บอก ไฟจูดดากกับบ่จริงเน่น มันบ่ปากบ่ไอหลายมันกัน บ่ปากบ่ไอหลายกับคนผู้สิไปใส่เขาบ่รู้จักว่าสิไปใส่ดิ ขับรถแต่ว่าไปหาลีอยู่ทั่วทีบกันเฮาบ่เอิ้นก็บ่จักมา บ่ว่าสิแต่งตัวมาผมเอาไปแวะมาถาเฮาว่า
เดี๋ยวข้ากำลังตำบักหุ่งครับ
กำลังย่ำบักฮุง สิตำให้ลูกให้หลานกินซุ่มเขาลงไปเฮ็ดหญ้าเฮ็ดยู จังซี่ล่ะวิถีชีวิตเจ้าหน้า แม่ก็เคยเฮ็ดมาจั่งซี้ตลอดพ่อแม่พาเฮ็ดก็เฮ็ด มันอยู่บ่ได้ดอกคันบ่ได้เฮ็ด ย่างขี้ร้ายย่างมาเหยียบนาก็มีแฮง คันอยู่เฮือนหลายก็เซ็งพี่น้องเอ้ย เซ็ง นอนเว็นบ่เป็น แม่ชวาลานอนเว็นบ่เป็น บ่เคยนอนเว็นจักเทื่อ ขนาดไปลำแท้ๆก็ยังบ่เป็นคนมักนอนอยู่เด้ เอา เสียงเขาโทรมาแล้ว
ผู้ใด
เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวจ้า
หาหัวหน้า